สุดยอดมากลำนารายณ์ มีเพลงไหนอยากขอกันขึ้นมาไหมคะวันนี้หน้าเวที อยากฟังเพลงอะไรจากใบเตยอาร์สยามไหนจำเพลงช้า เพลงอะไรคะ สกัดดาวยั่วเดี๋ยวจัดให้แน่นอนเดี๋ยวจัดให้แน่นอนไม่ต้องห่วงเลย โหวันนี้มาเห็นหน้าเวที มีหนึ่งเพลง ที่รู้สึกว่า อยากจะมอบเพลงนี้นะคะให้กับหน้าเวทีได้ฟัง เป็นสาวใต้มีคนใต้อยู่หน้าเวทีไหมคะ นี่ มีคนใต้ด้วย เพลงนี้นี่ ตั้งใจมามอบให้กับแฟนๆหน้าเวทีนะคะ ไม่รู้ว่าเพลงนี้จะถูกใจทุกคนหรือเปล่าแต่ว่า ถือว่าใบเตยเนี่ย มอบให้ เพราะว่าหน้าเวทีเป็นแฟนเพลงที่ใบเตยรักมากๆเพลงนี้ชื่อเพลงว่าลองฟังแลค่ะ ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ อยากบอกทุกความรู้สึก ที่มี แต่ก็กลัวไม่เป็นดังหวัง แอบชอบเธอแอบมองเธอมาตั้งนาน แต่ติดตรงที่ไม่หันแรงออกไป น่ารักมาก รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆเธอลองเดินเข้ามาแค่ได้ยินอะไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและดังข้างในที่มีมันล้นปรี ลองฟังและแต่น้องเธอ เอาหัวมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ไหม ลองให้โอกาส ฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจ ด้วยเกียรติของผู้ชายคนนี้ รู้สึก เหมือนมีอะไรแปลกๆเธอลองเดินเข้ามาแค่ได้ยินอะไรบ้างไหม และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปรี ลองฟังและก็น้องหาเอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปรี ลองฟังและก็น้องหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้ โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ไหม โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ ไหม ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองดังๆหน่อยได้ไหมคะโอ้โห